สบายดี Good morning ช่วง Good Look Good Health ดูดีมีสุข
เย
ว้าคุณผู้ชมคะแหมจะปีใหม่แล้วนะคะ
้
หลายๆ คนค่ะมีความฝันแบบนี้นะคะว่าปีหน้าฉันจะผอม ปีหน้าฉันจะสวยเออพูดแบบนี้มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ปัจจุบันนี้ยังทำไม่ได้เลย จะบอกว่านี่คือของขวัญพิเศษที่คุณให้กับตัวเอง ให้กับคนที่คุณรัก ให้กับใครก็ได้ที่คุณอยากจะให้เขาหุ่นดี หุ่นสวยผิวสวยไปด้วยนะคะเคล็ดลับนี้วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษที่สุด อย่าพลาดนะคะสองสาวนี้เขาจะมาบอกให้ฟัง สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับเย
รับรองคุณ
โอ้
้
ผู้ชมฟังวันนี้เน็ตบอกความฝันเป็นจริงใกล้ปีใหม่
อืม
เทศกาลตอนนี้เยอะมากใช่ไหม
ถูก
ค่ะ
หลายๆคนบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบอยากหุ่นดีเพราะเวลาไปเจอใครคนก็จะได้แบบเฮ้ยแกสวยจังเลยอะไรอย่างงี้
ต้อง อืม อ่า
โอ้จริง
เนทจะบอกเลยจริงๆเนทมีปมมาเมื่อก่อน ด้วยความที่เมื่อก่อนเป็นยังไงรู้ไหมกินเก่ง
ค่ะ
แล้วเป็นคนที่แบบเหมือนเหมือนเรามีความสุขอะพี่โดน ใครทักอะไรใครพูดอะไรไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เชื่อเขาหลอกตัวเอง
อืม
เพราะว่าเราแบบจริงๆนะเวลาแบบหนูแบบอยู่ที่อยู่อะแล้วลงมากินอะไรอย่างเงี้ยเจ๊คือมันแบบอุ้ยน่ากินไปหมดอะข้าวขาหมูข้าวมันไก่อุ้ยแบบว่าฟินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ นะ ที่พักของนางอยู่ใกล้ๆกันกับแบบว่าเส้นเลือดเออดงของกินคือนางต้องฝ่า
เออ ดงของกินเออ ใช
ฟัน่ฝ่าตอนออกจากบ้าน
แล้ว
นึกว่านึกว่านอนกลาง food court
บ้าและไม่ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่นานมากเชื่อป่ะและสิ่งที่น่ากลัวคือเราไม่รู้ตัวว่าเราอ้วน
ค่ะ
ซึ่งเนทบอกเลยว่าอย่างที่หลาย ๆ คนทักเนี่ยเวลาไปทำงานลูกค้าก็เออเนทอ้วนขึ้นหรือเปล่านั่งคุยกันเนทก็คิดในใจไม่นะ
อืม
ก็นิดเดียวคงคงคิดว่านิดเดียวแล้วก็กินเหมือน
อืม
อืม
เดิมไงก็ยังไม่รู้สึกอะไร
อืม
ไปอีกงานหนึ่งหนักกว่าเดิมใส่ขาสั้น
ค่ะ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเนทแกมีเซลลูไลท์หลังขาแล้วนะหนูหนูเถียงเสียงสูงไม่จริงไม่จริงอย่างนี้เลย
ไม่นะ เหรอ เชื่อ เชื่อว่าเชื่อ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเซลลูไลท์มันต้องแบบอ้วนแล้วแก่อะเออถึงจะมี
เออเออ
อืม
แล้วเราไม่เคยเห็นเซลลูไลท์บนขาเราอะแต่แอบไปดู
ใคร
ไปแอบดูในห้องน้ำพี่โดนไปแอบดูก็อย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ยเจ๊ยังไม่ได้เอามือ
ครับ
อืม
บิดอะไร
อืม
มาเป็นคลื่นแล้วอะ
โอ
อ๋อเราก็เลยเฮ้ยสัญญาณเตือนมันมาแล้ว
้
ซึ่งเนทบอกเลยว่าจุดพีคของเนทคือเหตุการณ์ที่เราไปงานเลี้ยงรุ่น
อืม
วันนั้นเนี่ยจำภาพฝังใจเลยไปถึงในงานเพื่อนไม่เจอกันนานๆทักเราแต่ละคนว่าไงรู้ป่ะเจ้
ว่า
คนแรกเดินมาสั่นแขนตอนนั้นแขนใหญ่ด้วย
ตาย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 
แขนก็กระเพื่อมเนททำไมแกบวมแบบนี้อย่างเงี้ยอีกคนนึงเดินมาเฮ้ยไม่เห็นบอกข่าวดีเพื่อนเลยฮะ
<laughs> ฮะ
นึกว่าไม่ได้ท้อง
อ๋อ
อ๋อ
เออ อีกคนนึงก็บอกเอาจริงป่ะเนทแกดูแก่กว่าตอนเรียนเยอะมากเลยอะซึ่งเนทบอกเลยว่าสภาพตอนนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูรูปบางคนอาจ
อืม
อืม
จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักขนาดไหนอ้วนท้องแก่บาน
อืม
ซึ่งเนทบอกเลยว่าตอนที่เพื่อนทักเรารู้สึกแบบเฮ้ยเนี่ยดูดิ คือเราเสีย
อืม
self มากนะ เราเสียความมั่นใจแล้วเรารู้สึกว่าฉันอยาก
อืม
อืม
กลับมาผอมฉันอยากกลับมาสวยทำยังไงดี
ค่ะ
และสภาพตอนนั้นดูคือหน้าเนี่ยเอาผมมาบังแล้วนะหน้าหน้า
อืม
เออ
บานมากค่ะตอนนั้น
ขายใหญ่คุมซอย
ใช่แขนนี่คือใส่เสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ
นี่ใช่ไหมที่เพื่อนมาสั่นอย่างเงี้ย
อ่าแล้วดูแขนแค่ไม่แค่ยังไม่สั่นยังใหญ่อย่างเงี้ยคิดสภาพ
<laughs>
แล้วขาชอบกินข้าวขาหมูไง มันก็เลยทำให้ตอนที่เพื่อนทักเนี่ยสารล่าง
เออ แม่
ห้าสิบสอง ตอนนั้นน้ำหนัก
คุณพระ
น้ำหนัก ห้าสิบสอง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่านะ
อืม
อืม
คือมันมันหนักมากไม่ไหวแล้วอะแต่โชคดีคือมีรุ่นพี่คนหนึ่งในงานเลี้ยงรุ่นเจ้เขาก็เดินมาแบบเฮ้ยเนทแกพังมากเลยหุ่นอย่างนี้ไม่ไหวปล่อยตัวขนาดนี้ได้ไงอะไรเงี้ยเขาก็เลยแนะนำให้เรากินอาหารเสริมโดนัทตัวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งรุ่นพี่เราพูดมาคำนึงเราแบบเฮ้ยเหมือนสวรรค์เลยอะฉันกินแล้วลงไปสิบโลสิบโลอย่างเงี้ยแล้ว
บ้า
เฮ้ย
แล้วตอนที่หนูคิดในใจนะคือแบบเฮ้ยรุ่นพี่เราคนเนี้ยเมื่อปีที่แล้วมาไม่ได้ผอมแบบเนี้ยเออแล้วเขาผอมลงอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสภาพเราหนักอย่างเงี้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ
อืม อืม เอาเหอะ
รีบไปหาโดนัทมากินเชื่อไหมว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้น้ำหนักเนี้ยหายไปแปดกิโล
ค่ะ ว้
นี
พูดอ่
าว
่
ย่างภาคภูมิใจให้ดูก่อนเลยว่าการแต่งตัวเปลี่ยนเมื่อก่อนเสื้อ
ครับ
เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ
S ยังหลวมนะคะเออ่แล้วตอนนี้คือเสื้อผ้าแฟชั่นเราใส่ได้แล้วมีเอวเป็นของตัวเองเห็นไหมคะคือ
นั น อ่า โอ้
ค่ะ
ดูแบบตัวบางลงตัวบางลงเออ
โห
ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะดูดิ
เอ้ยจริงเจ้
เออ
ไอ้เนี่ยมันถูกนะ
ถูกแล้วบอกเลยว่าตอนนี้น้ำหนักสี่สิบสี่ใช่ป่ะมันพอดีกับความสูงเราทุก
ฮะ
อืม
วันนี้ไปไหนคือใส่เสื้อผ้าแฟชั่นได้มั่นใจแล้วทุกคนก็
อืม
เลิศ
ทักแบบเฮ้ยเนทแกดูแซ่บขึ้นเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันดีเวลาที่เราผอมลง
อืม
ฮะ
แต่อย่างนี้ลงแปดโลเบามากผู้หญิงคนนี้ค่ะไม่
ค่ะ
นี่
น่าเชื่อว่าลงไปสิบกว่าโล
โอ
จริงค่ะเจ้คือตอนนี้นะ
้
ถ้าใครไม่เคยเจอเมื่อก่อน ไม่รู้จักตั้งแต่แบบสมัยนู้นอะไรเงี้ยจะไม่
อ่
ค่ะ
เคยเชื่อเลยว่าเฮ้ยเคยอ้วนเหรออย่างเงี้ยเหรอมันอ้วนไม่มีเขาโครงความอ้วนเลย
า
และที่อ้วนขอโทษต่างจากของพี่เนทโดยสิ้นเชิง
เออ
อันนี้อ้วนโดยที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ้วน
อันเนี้ย
รู้ตัวตลอดจ้า
<laughs>
ว่าใครมาอ้วนขึ้น
แรงกว่า
แต่ทำไมไม่คิดที่จะลดเพราะอะไรคิดว่าตัวเองมีแฟนแล้ว
อ๋
อ๋
คนมีแฟนแล้วผู้หญิงมีแฟน
อ
อ
แล้วอ้วนได้
เขาต้องรักที่เราเป็นเราเฮ้ย
จริงรักที่ใจคนเราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ตอนที่รักแกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ฮะ ใช่ไปดูรูปพี่โดน
เออ
รูปแรกนี่คือแบบว่าตอนตอนน้ำหนักห้าสิบห้า
ผู้ชายจะคิดอย่างนี้ไง
ใช
ใช้คำว่าเองต้องใช้คำว่าห้าสิบห้าเองสังเกตที่
่ โอ้โ
อืม
แขนเจ้
หย
อืม
คนข้างๆผู้ชายสูงร้อยเจ็ดสิบห้าขอโทษแขนหนูใหญ่กว่าเขา
ค่ะ
จริง
<laughs>
อันนี้คือแฟนเริ่มเปลี่ยนสรรพนามในการเรียกชื่อไม่เรียกกิฟแล้วนะ
เออ
เรียกเป็น
เรียก
อ้วนเฮ้ยน่ารักดิ
น่ารัก
มุ้งวิงอ่ะ
อ่ะ
เออ
ไม่สำนึกปล่อยตัวไปเรื่อยๆจนน้ำหนักหกสิบห้าเอวสามสิบสามนิ้วนึกภาพไม่ออกมโนภาพไม่ออกไปดูรูป
ค่ะ โอ้โห
คือใหญ่มากเจ้ช่วงนั้นไม่มีคอนะคะหัวแล้วตัวเลย
โอ้ย
พี่ดอน
อืม
สุดยอด
เราเป็นเพื่อน ใหญ่มากและที่ยืนอย่างนั้นไม่ได้เบ่งกล้ามนะ
ครับผม
อืม
เข้าใจใช่ไหมพี่โดนเนื้อแขนมันแน่นมากอะเจ้มันต้องยืนแบบนั้นจริงๆ
เข้าใจ มันติดมันติดตรงหลังจักรแร้
จริงแล้วขอโทษเสื้อผ้าแฟชั่นไม่ต้องพูดถึงกับหนูโชว์องโชว์เอวตัวเล็กๆอะไรเยอะ
ค่ะ
อื
ไม่มีทางได้ใส่
มนี่ไงโบฮีเมียน
อืม
เอ้ยต้องมันยังยืดเท่านั้นแล้วก็แบบว่าต้องเป็นอะไรที่แบบคุมสารล่างได้เจ๊จะชอบมาก
โอ้โห ค่ะ อืม
น้ำหนักไม่เคยมีผลกระทบต่อชีวิตหนูจนกระทั่งงานที่ว่ามันมีเจ๊มันเริ่มน้อยลงแล้วมันเริ่มหายไปไอ้
<laughs>
อืม
แฟนที่มันว่ารักเราที่ใจพี่โดนอยู่ๆมันทิ้งเราทิ้งไม่พอไปมีแฟนใหม่ที่แบบหุ่นเสีย
อืม
อื
มาก
โอ้เจ็บตรง
คือแล้วตอนนั้น
ม
นี้
อ่ะบอกเลยเจ้มันหมดความมั่นใจจริงๆนะพอเวลามันอ้วนขนาดนั้นน้ำหนักมันขนาดนั้นอ่ะมันใส่เสื้อผ้ามันก็ไม่สวยเวลาไปเจอใครออกงานนู่นนี่นั่น
อืม อืม
อืม
มันไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะ
อืมเข้าใจ
คือคิดที่จะลดน้ำหนักลอง
ถ่ายรูปต้องหลบหลังเพื่อนไหม
โถเบี่ยงแล้วเบี่ยงอีก หนูถ้าจะโผล่มาแต่คอ เอาจริงๆ คือแบบว่าลองทุกวิธีที่จะลดน้ำหนัก กินยาลดอดอาหารล้วงคอกินยาถ่ายหนูทำมาหมด
เออ อืม
ไม่ได้ผอมลงแต่สุขภาพแย่ลง
ค่ะ
อืม
จนกระทั่งกลับบ้านต่างจังหวัดด้วยความเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วนานๆกลับบ้านทิ้งล่าสุดกลับไปเจอแม่เฮ้ยแม่เราหุ่นดีมาก
อืม
ต้องบอกว่าแม่หนูว่าหุ่นไม่ได้ต่างจากหนูเลยยังกระช้างนะก็แบบสูสีกันมาเลยอะแต่ตอนที่ไปเจอแม่คือแบบหุ่นดีมากเจ้
อืม แม่อายุเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
หนูวิ่งหาแม่ทันทีแม่บอกแม่มีเคล็ดลับจ้า นี่แม่กินผลิตภัณฑ์โดนัทคนอายุห้าสิบห้ากินไปไม่นานน้ำหนักหายไปสิบกิโลคุณผู้ชม
อืม โอ้โห
ครับ
เจ้หนูยิ่งกว่าพี่เนทอะคือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วในชีวิตนี้แล้วแม่เรากินเราได้ผลน่ะ
เออ อืม
หนูเอาของแม่มากินก่อน
ถูกต้องแล้วทำถูกแล้ว
รีบไง ใช่อันนี้คือเสื้อผ้าไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์แอล
นางก็ประหยัดประหยัดเออ
นะขอโทษ ตอนนั้นหกสิบห้าใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ดูดิใหญ่ปะ
ค่ะ
แล้วดูตอนนี้เดี๋ยวพาพี่เอลนี่ดูดิ
เออ
หายไปเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดกิโลสิบเจ็ดกิโลใช
น้ำหนักสิบเจ็ดโลโอ้โ
อื่
แล้วตอนนี้
ม
ห
ขอบอกเลยว่าเจ้มันมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเลยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการไป
โอ้โห
เออ
ไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วทำให้เขาแบบดูมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะคะและที่สำคัญคือแม่เป็นแรงบันดาลใจด้วย
ใช่ โอ้โห
แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือลดลงเยอะแต่
อืม
ไม่ไม่เหี่ยว
ผิวมันไม่แตก
ใช่ ไม่อย่างนี้เนี่ยจะบอกว่าอย่างอย่างพวกเราสองคนเป็นเคสที่แบบลองมาแล้ว
เออ
และอยากให้คุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่กำลังเครียดและอยากจะแบบสวยปีใหม่อ่ะรีบเลยนะคะ
อืม
วันนี้เรามีโปรโมชั่นที่แบบโอ๊ยต้องกดแล้วแหละซื้อไปแบ่งขวัญได้นะ
จัดเลยค่ะ กดเลย
เออ อย่างผลิตภัณฑ์โดนัทข้างนอกเนี่ยเราบอกก่อนว่ามีจำหน่ายทั่วประเทศเลย แต่ราคาหนึ่งกล่องข้างนอก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ อันนี้คือราคาเต็ม
อือหื อ
ซึ่งวันนี้ในรายการเราจะจัดเป็นโปรแกรม สอง เดือน สอง กล่องใหญ่แบบนี้
นี
ข้างนอกเนี่ย
่
สามพันแปดร้อย แต่วันนี้เราจะลดในรายการนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ว้าวเอามาเลย
นะ
คือบอกเลยแค่นี้เราก็ซื้อแล้วอะแต่วันนี้เน็ตบอกเลยว่าพิเศษกว่านี้เพียงแค่คุณกดเบอร์นี้นะคะจำง่ายๆ
จริง
สี่ ตัว หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ด่วนเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่อยากจะบอกว่าเรามาฉลองครบรอบ สี่ ปีกับยอดขายเดือนละ สามสิบ ล้านบาท
เลิศ
ครับ
และอีกหนึ่งแคมเปญคือมาฉลองปีใหม่ซึ่งในวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณโทรทัน สามสิบห้า สายแรกรับฟรีไปเลยอีกหนึ่งกล่องใหญ่แบบนี้
ว้าว
เอ้ยเป็นสาม
สามแล้วนะ
กลายเป็น สามเดือน
ฮะ
สามเดือนแล้วนะ
ในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
แต่วันนี้เน็ตบอกเลยว่าบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้กินอะไรแล้วก็อ้วนง่าย
อืม
คุณต้องจัดตัวนี้ค่ะโดนัททูเดย์
โอ้โหไอ้
เจ๊เชื่อไหม
เจ๋งมาก
ไม่หมด
อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะเน็ตบอกเลยว่าเป็นสารสกัดไคโตซานช่วยดักจับไขมันกินก่อนอาหารลดมากถ้าคุณกินคู่กับโดนัทสีชมพูนะ
ตัวเนี้ย อืม อ๋อ
นะ
ซึ่งวันนี้ฟรี
อันนี้คือเวลาเราไปีกินมื้อหนักๆใช่ไหม
ฟร
ใช่ก่อนอาหารดักไว้เลย
จัดเลยอ๋อเฮ้ยเคยทานมันแพง
แจ่มเลย
เจ๊เจ๊แล้วเราฟรีอ่ะฟรีอ่ะไม่ต้องเสีย
มากเลยนะ โอ้
ฟรีด้วย
เงินเลยเออแล้ววันนี้มีสีเขียวตัว
โห
ยัง
เออ
นี้เนี่ยไม่ต้องพูดพิธีกรสบายดีทุกคนชอบหมดเลย
ไม่หมด
อันนี้เป็นสุด
เอ
<laughs>
อ
love ของดิฉันค่ะคุณผู้ชม
ทุกคนแบบว่าชอบมากทำไมชอบเจ๊โดนัทไฟบิลี่
กินก่อนนอนคือตอนคือตอนเช้าเวลาตื่นขึ้นมาแล้วมันถ่ายคล่องถ่ายสบายมันไม่ได้ท้องเสียนะ
ค่ะ ใช่
แต่มันจะโล่งท้องสบาย
ใช่
เอ
มาก
แล้วเราจะ
อ
อืม
รู้สึกแบบมันจะเบาเลยเนาะ
ใช่แล้ว
พุงแฟบทั้งวัน
ซึ่ง
พุงแฟบ
วันนี้นะนี่เลยโดนัทไฟบิลี่ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายฟรีเหมือนกัน
เท่านั้นเลย ตัวให้ด้วยเหรอ
นะ
ให้เจ๊ดู
หมดนี่เลยเหรอ
กลายเป็นว่าตอนนี้นะคะเจ๊ก๊อฟนี่ไงห้ากล่องนี้จากราคาเต็มแปดพัน
เดี๋ยวนะเขาถือไม่ไหวแล้วนะ ห้าม เนี่ยนะ
กว่าบาทเหลือเพียงแค่
อืม
หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นน่ะ รีบกดด่วนนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดกดย้ำไปเลย
เอ้ย
สี่ ตัวจำง่ายๆหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
โอ้
และเจ๊
นะ
ย
คิดดูซื้อในรายการเนี่ย ถ้าไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ยินดีคืนเงินอีก
อื
เออ
โอ้โห
ม
ซึ่งเราท้าคุณผู้ชมขนาดนี้หารเฉลี่ยต่อกล่องเป็นคนประหยัดไงตกกล่องหนึ่งไม่ถึง
เออ
สี่ร้อยอ่ะ
โอ้ยเอาไปแจกของขวัญ
จัดต้อง
ใช
ดีกว่า
จัดเออ
่ซื้อไปของขวัญตัวเอง ซื้อไปของขวัญคนอื่น ส่งฟรีทั่วประเทศไม่ต้องโอนเงินก่อนด้วย
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
ครับ
เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่ เนทบอกเลยว่าเซ็ตเนี้ยคุณโทรไปจองสิทธิ์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วนัดส่งของส่งของเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเงินอ่า
เขาจะบอกว่าอะไรรู้ไหมสมมติว่าเขาได้นี่เป็นของขวัญนะคุณผู้ชมเขาจะดีใจมากเลยแกะออกมาปุ๊บมีห้ากล่อง
อ่าเป็นไง เฮ้ย
เออใช่
เพราะฉะนั้นคือมันหมายความว่าเขาอะพยายามโทรในรายการเพื่อให้เรา
ค่ะ
จริง
ใช่
นึกออกไหมหนึ่งคือเห็นความพยายามว่าเขาจะแย่งชิงมา
ใช่
นะ
ให้เราสองคือเขานึกถึงสุขภาพเราแล้วมันของดี
ใช่ แล้วมัน
ถูก
อย่างเงี้ย
เป็นสวย perfect อ่ะ
ต้อง อ่
แล้วแล้วคุณจะ
เอางี้
า
โทรทันปะล่ะถ้าไม่รีบอะ
นั่นไง เอางี้นะย้ำนิดนึงดีกว่า อย่างตัวสารสกัดข้างในของโดนัทนะคะ หลายๆคนบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่โทรมเราสองคน
ใช่ใช่
อืม
คือสมุนไพรหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเรื่องของอันตราย อย่างในหนึ่งเม็ดเนี่ยมีตั้งแต่พริกขิงชะเอมค่ะ ช่วย burn เร่งการเผาผลาญไขมันนะคะ มีผลส้มแขกช่วยเรื่องของการบล็อกไขมันใหม่แล้วก็ระบบขับถ่ายดี
ค่ะ
และที่สำคัญของเราเป็นเจ้าเดียวที่มีโส
นี่
นี
ม
ไม่โทร่มนี่ไงจ๊ะ
ใช่โสมแล้วนอกจากนั้นเจ๊ผิวจะไม่แตกไม่
นะ
ผิวผ่องอืม
ลายไม่เปลือกส้มแล้วมันจะ firm มาก ซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมย้ำแล้วแค่ของแถมเนี่ย
อืม
ก็ปาไปประมาณ สี่พันสามร้อย แล้ว
เออดูดู
เนี่ย
โอ้
ดูนี่
ของแถมด้านบนทั้งหมด
โห
ของแถมนี่
นะสาม
นะ
นี่นี่สามกล่อง
กล่องมาหนูช่วยถืออ่ะ
อ่า
อ่ะข้างบนนี้ทั้งหมดเลย
ของแถมข้างบนเนี่ยสี่พันสามร้อย แล้ว แต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมย้ำว่า ห้ากล่องคุณได้โดนัททาน สาม เดือน โดนัททูเดย์บล็อกไขมันใหม่ แล้วก็เป็นตัวโดนัทไฟบิลี่ช่วยระบบขับถ่าย ทั้งหมดนี้จาก แปดพัน กว่าบาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
โอ้โห
ด่วนค่ะ ไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงยินดีคืนเงินด้วย
โอ้โห อ่
โอ้โ
เจ๊
า
ห
หนูขอโทษนะถึงหนูจะสวยนะแต่สายที่ สามสิบหก หนูขอราคาเต็มนะเออให้แค่นี้
อ้าว ตัว ตัว
รีบเลยที่หมายเลข
ตัวไม่ทันน่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะสามสิบห้าสายแรกเท่านั้นค่ะ
หมายเลข อย่ารอช้าครับผม
นี่ จะบอกว่าถ้าไม่ผอมมันรู้ไปคือมันสามเดือนนะมีทั้งตัวบล็อกมีทั้งตัวไฟบิลี่
เออ ขับถ่าย
เอ
โอ้ย
เออ เอาสิ
ครบขนาดนี้เร็ว
ออ้าว นะสวยให้ทันสองสาวนี้นะครับขอบคุณสอง
ค่ะ
ค่ะ
สาวด้วยเอ
ขอบคุณค่ะ
อพักสักครู่ครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสบายดี
ผมสุดแล้วโปรนี้
Good Morning ยังอยู่ครับ
สบายดี Good morning.